ที่ว่ามันหยุดไปสองตัวนะแต่เหลืออีกตัวหนึ่ง
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้มาอยู่ที่วัดอินทารามนะคะ
ที่มันตามมา แล้วผมยิงมันเข้าหน้าผาก
มาตามเลขจากลุงแจ้นะคะลุงแจ้วัดอินนะคะ
ที่ที่ฝันนะครับ แต่ว่ามันจำไม่ได้แต่ว่าก็
งวดประจำวันที่
แค่นั้นที่จำได้ครับ
16 สิงหาคม 2563 นะคะ
เสือสามตัวเสือโคร่ง
เก้าอะ
เสือเก้าครับ
เชิญรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
เก้าไหม เก้าดิ
เสือ
สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้
สัตว์ใหญ่อะ สัตว์ใหญ่เนาะสัตว์ใหญ่
เหมือนคุ้นๆว่าผมล้มมันได้
วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ก็มันเหมือนเรื่องโกหกอะนะถ้าความจริงมันมีหกไหมลุง
ย้ำนะคะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะชอบ
หก
ฮะ
ก็
เก้ามันตัวเดียวกันเนาะ
สามารถตามได้นะ
อ่ะใช่ดิ
เพราะว่า
อ่าใช่ใช่
คะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันค่ะ
น่าจะเรื่อง ถ้าเรื่องจริงมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่า
เอาสี่ใส่
โกหกสี่ครับ
เอาสี่ขา
เออนะเออใช่ใช่ลุง
อย่าลืมนะ
เออ
พลิกได้นะพลิกได้นะ
ครับครับฝันเลยเก็บมาให้ลุงแก้ให้พอลุงแก้ฝันแม่น
ฝันว่าไงบอกมาเลย
ฝัน
เสือ
ว่าล้มเสือนะครับ ได้สองตัวเด็กตัวหนึ่งจำไม่ได้
อ่า เป็นไง
ป้าป้าป้าแต่ได้แก้ได้เลขอะไรบ้างป้าว่า
ล้มเสือได้
คือความฝันว่าว่าเหมือนอีกคลองนึงอะตรงเนี้ยเราล้มได้สองแล้วเราหนีไปฝั่งโน้นอะฝั่งข้ามน้ำไปครับ แล้วก็ไปล้มตรงนู้นอะเหมือนจะแต่จำได้ว่ายิงมันเข้าหน้าผากแต่ไม่รู้ว่าจำจำไม่ได้แล้วว่ามันตายไม่ตายครับ แต่สองตัวล้มอยู่ตรงข้างข้างฝั่งนี้ครับ แล้วหนีไปอีกฝั่งไปเจออีกตัวหนึงแต่ถ้าเรื่องจริงมันก็เรื่องโกหกอะนะเพราะเราถ้าเห็นเสือเราก็วิ่ง
เสือเสือเสือมันเป็นสัตว์ใหญ่
สัตว์ใหญ่นะ
สัตว์ร้ายเออมันต้องมันดุมันดุต้องเป็นเสือ
อืมอืม
ถ้าตีตีกันนะ
ครับ
เขาว่าเป็นเก้า
อ่า ตรงกับลุงเลย
เป็นไง
แต่ถ้าล้มล้มมันก็ต้องกลายเป็นหก
ไป
อืมปกล้าเออ
ใช่ใช่
ฝันเมื่อคืนเนี่ย
เอาเลยจัดไป เอาให้หนัก
คือตรง เออ ป้าแก้ตรงกับลุงเลยนะ
อ้าว เสือมันเป็นสัตว์ใหญ่ไง
ครับ
มันเก้า
อืม
นะ
เก้าหก
เก้าหก
ลุงว่าใช่
หกหกเก้า
ใช่หกเก้าเพราะว่าฝันอ่ะ คือมันคลับคล้ายคลับคลานะ
อือฮึ
ครับคือความฝันนะเนาะมันก็จำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ
โถ
แต่แต่ฝันว่าไม่รู้ยิงมันทันกับธนูหรือเปล่า แล้วเหมือนมันล้มอยู่อะในฝันว่ามันล้มสองตัวใช่ป่ะฝั่งเนี้ยแล้วผมข้ามไปฝั่งนู้นอ่ะ อีกฝั่งมันข้ามแม่น้ำอย่างเงี้ย
ศูนย์ศูนย์สองเก้าก็ได้นะ
ศูนย์สองเก้าครับ
เพราะว่ามันเป็นมันสองตัวใช่ไหม
ครับ
เอามันตายตัวก็เป็นศูนย์ใช่ไหม
อ่า ไม่ใช่ไม่เหมือนล้มล้มสองล้มสองที่ล้มอยู่ฝั่งนี้นะสองครับ
ไม่ตาย ศูนย์สองเลยเหรอ
แต่ไปเจอตรงนู้นนึกว่าเรานึกว่าความรู้สึกแต่ว่ามันพ้นแล้ว แต่ว่ามาเจออีกตัวหนึ่งแล้วก็ที่จำได้สุดท้ายก็คือ ยิงมันเข้าหน้าผาก แต่ไม่รู้ว่ามันล้มหรือตายไม่ตายหรือเปล่า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อื ลุงว่าอะไร
ศูนย์สองเก้า
ศูนย์สองเก้าด้วยเหรอ
ศูนย์สองเก้าไหม
ศูนย์สองเก้าเอ้ยสวยเลยเนาะเฮ้ยศูนย์สองเก้าใช่ใช่ครับ
สวยไหม เอาเลขเลขดีนะใช่
ศูนย์สองเก้า
ส่วนสองเก้าคือเล่าความฝัน
เราความฝัน
ความหวาน
อ๋อ
แปลความฝันนะ
ลุงแปลความฝันให้
ลุงเออแล้วตรงกับป้าเมื่อกี้นะที่แกบอกว่ามีเก้ามีหก
เอาเสือมใช่
แล้วเสือสี่ขาด้วยใช่ป่ะ
ใช่
เก้าสี่
มันจะถ้าอย่างนั้นมันเยอะ
อืมไม่ไม่เราก็ดักด้วยไงเก้าสี่
จริงๆมันเยอะถ้าอ่า
ก็ก็ ก็ไม่ใช่จับคู่
เก้าสี่สี่เก้าสมมตินะ
เก้าหกเก้าหกสี่หกสี่
อะหกสี่สี่หก
ใช่ใช่ครับ เอ่อเก้าสี่หกสี่เนาะ
อ่า
เพราะเพราะเพราะว่าเก้าแล้วก็มีสี่ขา
ใช่
สัตว์ใหญ่ใช่ไหมที่ลุงแก้
ใช่ใช่
แล้วก็มีก็หกสี่เก้าสี่
จบ
แล้วก็สามตัวก็คือศูนย์สองเก้า
ใช่
สวยเลย
ง่าย เลขสวย
นะ
จดไว้
ครับ ฝันเมื่อคืนเลยนึกขึ้นได้เออมาหาลุงวันนี้
เสือมาหา
เสือมาหา
เสือมาหาหรือว่าฝันเห็นเสือ
คือเหมือนเข้าในป่าลุง
อุ้ย
ตัวหนังสืออะไร
ไปบนอะไรไว้ป่ะเนี่ย
ไม่ได้บนอะไรครับ
ไปพูดอะไรไว้บ้างจำได้ไหม เราไปเรา
ไม่บนอะไรไปป่ะถามจริงถ้าเสือมาเนี่ย
เหรอ
มันเกี่ยวแก้บนด้วยนะ
เหรอครับ
ครับ
เราไปพูดอะไรบางอย่างที่ว่าเสือพูดว่า
ไปบอกอะไรว่าบนบอกบนแบบบนให้อยากให้รวยอยากให้หมดหนี้หมดสินซื้อรถอะไรเงี้ยบนอะไรไหมไม่บนฮะ
บนแบบ
เสือจระเข้เนี่ยคือเขามาทวง
เหรอ
อืม
อ๋อคือคนลุก
เอาบนเลยเปล่านึกก่อนนึกก่อนอย่าเพิ่งแบบซีเรียส
ถ้าถ้าบนโปรยไว้อะคือก็คือที่จำได้ตอนนี้นะครับ ก็วัดดาปานิมิตรที่ว่าถ้าเข้างวดที่ผ่านมานะก็จะไปทำความสะอาดให้แต่แต่วันนั้นน่ะ
เอาอย่างนั้น
แต่จะกลับไปอีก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 ครั้งหนึ่ง
อืมอืม
คือวันนั้นน่ะฝนตกไงลุงเลยทำความสะอาดไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ทำ
ไปทำก่อนแล้วจะดี
อืม
อันนี้ขอทวง
อืม
ไม่ได้นะ
มีเสือจระเข้
จระเข้เนี่ยเสือนี่ ไม่ได้เลยอะเขามาทวง
อืม อืม
นั่นแหละ
ต้องฝันเห็นเสือนะ
ใช่
อืม
เสือมันสัตว์ใหญ่เนี่ย
ครับ
ช้างเนี่ยไม่ได้
อืม
เราก็เห็นมีคนทำแล้วอ่ะ
ใช่แล้วคือและน้ำนองด้วยลุง
ไม่ ไม่ใช่ คนทำแล้วจริงแต่เราเราบนอะ
อืมเราอืม
มันไม่เกี่ยวกัน เราจะเลื่อนไปวันนู้นอาทิตย์นู้น
ก็
หึ
แล้วแต่เรา เราต้องทำ
แต่ก็ผมก็ไปเก็บใบไม้อะไรเงี้ยให้อยู่นะแต่ว่าก็ไม่ได้ไปกวาดอะไรให้เพราะน้ำคือฝนตกเหมือนนองอย่างเงี้ยนะครับมันยังแฉะอยู่อะ
เออได้ได้ ใช่ใช่
ถ้ากวาดไปก็ยิ่งเลอะผมก็เลยไม่ได้ คือไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมนะ
อ่าแต่วันไหนก็ได้บอกเขา
ไม่ได้ลืมครับ ครับ
อ๋อ
อืมเพิ่งรู้กับลุง
นี่แล้วมันเป็นคนทวงไง
อืม
ปกติเราก็ไม่เคยฝันเห็นเนาะแบบนี้
ใช่ใช่ไม่เคยฝันเห็นเสือเลย
อ๋อ
เฮ้ยคนลุกยิ่งลุง
นั่นแหละถ้าคุณจะทำปุ๊บคุณจะมีโชค
อืมครับ แต่ที่วัดนั้นที่เราไปกันคือทำให้คนรู้จักเยอะมาก
อ่าใช่
จากที่จากที่ร้างๆก็ไม่รู้นะใช่
ที่หลังๆคนที่ไม่ค่อยเข้า
ใช่
คุณไปจับไม้ฝาดฝาดสองแกบคุณก็ได้แล้ว
อืม
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันบวงสรวงพวกเราก็จะไปอีกรอบหนึ่งก็ก็จะไปทีนี้ก็ คือ คือพยายามหาไม้ ไม่ได้เตรียมไม้กวาดไปด้วยไงนะ คือ
ที่นู่นไม่มีเหรอวัด
ไม่เห็นครับ
อืม
ก็กะว่าจะปาดนิด ๆ หน่อย ๆ เพราะว่าเรา
ใช่
เราพูดไปแล้วไงเนาะ
อ่ะใช่ใช่เราต้องทำ
อืม
ใบไม้ทั้งสองใบเนี่ย
ครับ
นั่นแหละ
เก็บแล้วใบไม้ 2 ใบแต่ว่า
ใช่แล้วก็แค่กวาดไปเหมือนกัน
คือ คือใจเราไม่ คือวันนั้นน่ะผมนึกในใจว่า เฮ้ย พูดกับแม่ตะเคียนไว้ ใช่ไหม
ใช่
ว่าถ้าถูกอะจะมาทำความสะอาดให้ แต่ว่าคงจะ อ่า คือเขาทำไว้แล้ว คือทำไม่ต้องเยอะ อะไรเงี้ย แต่ก็มา
ใช่
ก็จะมากวาดให้แต่ก็ไม่ได้กวาดที่พูดไว้นะ
อืม
แต่แกเก็บใบไม้ให้ เดี๋ยวต้องจับไม้กวาดกวาด
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ถ้าเกิด
รอบรอบแรกเราไปทำมาแล้วค่ะลุง
ใช่
ก็
แล้วก็
บนไว้ไง
ได้พูดไว้อีกว่า
ใช่ไหม
อืม ๆใช่
ถ้าว่า
ไม่ใช่ต้องทำ
ถ้าว่างวดนี้เข้าอีก
ประท้วง
เดี๋ยวจะไป
กวาดให้
กวาดให้อีก
อืม
ฝากแล้วก็ล้างขาล้างส้วมเราก็ไปด้วย
อืม
ก็ช่วยฉีดน้ำเหมือนกันแหละ
ครับๆอืม
เหมือนกัน
อืม
เราช่วยแล้ว
ครับ
ถ้าคุณไม่ทำไปบนไว้เนี่ยก็ต้องตามนะอืมช้าง
อืม สัจจะวาจาเนาะ
เสือเนี่ยจระเข้เนี่ย
ครับ คือไม่ได้ ไม่ได้ลืมจริง ๆ นะลุง
สองอย่างนี้นะลุงเนาะ
อืม
ให้เราคิดไว้เลยว่ามันว่าเราไปบนแล้ว
น่ากลัว ถ้าทำมาคุณดีแล้วคุณจะ
อืม
ทำอะไรลื่น
คือ คือ คือผมพูด พูดด้วย คือความสัตย์จริงนะลุงนะ คือไม่ได้ลืมหรอก
ใช่
แต่วันนั้นก็คือมัน น้ำมันนองนะ ด้วยสถาน คือ กะว่าจะกลับมาด้วยนะ กลับมาอีกงวดหนึ่งด้วยนะกลับมา
ใช่เสือมันก็ดีอยู่แล้ว มันก็ฝันดี
อืม ครับ
ไม่ได้กัดเราเนี่ย
ครับ ไม่ได้กัดเรา แต่เรา
โอ้
เราฝันว่าเรา เรายิงล้มนะยิงล้ม
เออก็ตัวนั้นด้วยแล้วก็จบ
ครับอืม
นั่นแหละ
แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะไป จะ จะ เดี๋ยวจะไปทำให้แม่ใหม่
ใช่ใช่
ครับ ไม่ได้ลืมแม่
ทำไปเถอะอืม
<laughs> ถ้าแกได้ยินนะว่าเราไม่ได้ลืมครับ
รู้เขามี
มีหูทิพย์นะ
ทิปทิปทิป
ครับ
แค่เราเอ่ยไปเขาก็รู้แล้ว
แล้วเลขลุงอะ งวดนี้
แล้วผมก็คือเตรียมนะ
ครับ
จดจดจดอ่ะให้น้องสาวจด
เก้าแปด
98
อ่ะตรงกัน
อ่าแล้วก็หนึ่งแปด
เก้าแปด
18
อ่า
หนึ่งแปด
อืม
ข้างล่างเจ็ดห้า
ข้างล่าง 75
เจ็ดห้าสามหางใช่ไหมคะ
แค่นั้น
อืม
เก้าแปดหนึ่งแปดข้างล่างเจ็ดห้า
เก้าแปดหนึ่งแปดเจ็ดห้า
เก้าอืม 98 18 แล้วก็ล่าง 75เนาะ
ข้างล่างเจ็ดห้า
อืม
ครับ
จัดไปเลย
จัดเต็มงวดนี้
เดี๋ยวคุณเล่นเลยนะ
รวยแน่นะลุงนะ
ถ้าคุณจะเอาสามตัวเอาห้าใส่
เอา
อื้อฮือ
เอาห้าใส่
ห้าใส่
ข้างบนนะ ก็เป็น 589 กับ 518 เนาะ
ห้าเก้าแปดสิก็คุณเปลี่ยนซะแล้ว
ห้าเก้าแปด ห้าเก้าแปดกับห้าหนึ่งแปด
อ่า
สมองเลอะเลือนแล้วนี่
ไหน
เปลี่ยน
เก้า
พอฝันนี่
เปลี่ยนเปลี่ยนซะแล้วเนี่ย
เก้าแปดหนึ่งแปด
เก้าแปดกับหนึ่งแปด
เจ็ดห้า
อา
แล้วก็เจ็ดห้า
เอาห้าใส่ใส่เอาเอาสามตัวนะ
อ๋อ 5 ใส่เนาะ ครับ
ข้างล่างเจ็ดห้าเลยไปเลยลองดูผมรัฐบาลซื้อมาแล้ว
ครับ ซื้อแล้ว ลุงเตรียมไว้หมดแล้วเนาะ
ซื้อเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
พอเรา พอลุงได้แล้วเนาะ
เพราะว่าผมไปซื้อปทุม
แค่นี้ไหม
ลุงไปเหมา
ต้องข้าม
อ๋อ
ข้าวแล้ว
จังหวัด
เดี๋ยวมันจะหาไม่ได้เนาะลุง
อืม
ใช่ไม่มี
นะ คนตามลุงเยอะมากลุง
อันนี้ขีด
เหรอ
เมื่อไหร่จะ
ลูกศรไว้แล้วก็มีห้างด้วยขีดลูกศรมีห้าง
ก็คือ ตัวตัวเก่งคือหนึ่งแปดนะ
เก้าแปดกับหนึ่งแปดนะขีดไปให้
ครับ
หนึ่งแปดนี่คือตัวเก่งเลยนะ
ครับ
ล่าง
อืม
หนึ่งแปดนี่ทุ่มได้เลย
อืม ครับ
ลา
หนึ่งแปดนะ
18 เนาะ
ใช่คุณอัดได้เลย
อืม
เอ้ยหนึ่ง
นะ
หนึ่งแปดเราไปได้ที่ไหน
เออเราคิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกศร
ไว้ดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าเลยครับ
หนึ่งแปดไปตรงกับเลขอะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้คือว่า ถ้าอยากได้เลขสามตัวนี่เป็นหาเนี่ย
อืมใช่
ไม่ออกเดี๋ยว
ซื้อด้วย
เอาห้า
ครับ
ผมจำไม่ได้มาจากไหนนะหนึ่งแปด
ผู้ถูกแถวนี้ก็ถูกกันเยอะนะแต่คนไม่เชื่อเยอะ
ใช่ไหมครับ? ที่ไม่เชื่อลุงเนาะ
เขาไม่เขาไม่เชื่อเขาบอกว่าโอ้จะเอาหวยมาจากไหนแม่นอย่างนี้ไม่จริงหรอก
อืม
เขาไม่เชื่อ
อืม
มีที่นี่มีเชื่ออยู่คนเดียว แก่แล้ว
อ๋อ แก่แล้วเหรอ?
อืมโอเค นี่แหละตามนี้แหละ
ถ้าอยากได้สามตัว
อืม อันนี้ อันนี้ลุงตีความฝันให้เนี่ยเขาสองศูนย์สองเก้าเนี่ย ความฝัน
อา ครับ
ไม่ถึงเขาว่าความฝัน
แปลความฝันให้อืม เป็นความฝัน
เสือเสือ
เสือเนาะ
อืม
02 เดี๋ยว ไม่ ไม่ ไม่ได้ลืม ไม่ได้ลืมแม่ตะเคียน
ศูนย์
นั่นแหละอย่า
หรอกแต่ว่า
สองเก้ามันก็ออก
ลืม
พอลุงทักเลยนึกขึ้นได้เลย
ศูนย์สองเก้ามันออกไปแล้วอ่ะ
ออกแล้ว ออกแล้วอย่าไปเอา
มันก็ออกสองเก้านะงวดที่แล้วมันออกเก้าสอง
ข้อสอง
อาจจะมาบนก็ได้
อืมเนาะวิ่งขึ้นบน
หวยพวกนี้หวยฝันนี่มันไม่แน่นอนคือบางทีก็
อืม
เลื่อน
ครับ
คุณต้อง
อืม
ไปแก้บนให้เขาก่อน คุณได้เล่น
ครับ อืม
คุณจะบนอะไรนิดหน่อยคุณทำเลยกวาดใบไม้สามทีสาม
อืม ครับ
เหมือนกัน
วันนั้นพวกผมก็พูดกันนะว่าแม่ตะเคียนนะ วันนี้ถ้าลูกได้โชคได้ลาภนะเลขเข้านะจะกลับมาทำความสะอาดแล้วผมก็กลับไป
ใช่
อันนี้นะคะ
แต่กลับไปแล้วแหละรอบแรก หน้ารอบที่สองตั้มต้องไปพูดอะไรกับแม่แน่เลยว่า
อืม
ต้องกลับมาอีกแน่ๆ
อันนี้คือเลข
ใช่ ๆ
มีแบบ
กระซิบเขาก็รู้นะ
ลุงแปลความฝันให้นะคะ
เขาจะพูดคนเดียว
ใช่ครับ พูดไว้ว่า
นี้เลขที่ลุงให้เก้าแปดหนึ่งแปดถ้าอยากได้สามตัวก็
งวดที่ออกห้าสามเราพวกผมก็พาทีมงานไปทำความสะอาด
ให้ใส่ห้านะคะ
เหรอ
กวาดเช็ด
ดีก็ดีทำดี
3 งวดติดแล้ว
สามงวดติดนะลุง
เจ็ดห้าก็ล่างนะคะ
ไม่เคยพลาดเลยนะลุง
เหรอ
ไม่เคยพลาดเลย 3 งวด
ให้เข้าเป๊ะเลยเหรอ
สองสองงวดแรกก็คือเราเห็นเองนะลุง
อา ที่หัวเรือ 8558
สองงวดแรกเราเห็นเอง
โอ้โห
อืมแต่งวดที่สามมันมีเหมือนว่าหลวงหลวงพระอาจารย์เนาะเขียนใส่ป้ายไว้ แต่ผมไม่รู้ว่าใครเขียนให้แต่วันนั้นผมกลับไปว่าเป็นดวงหลวงตาเขามาเขียนไว้
ใช่ อา เสร็จแล้วเลขไม่รู้
แล้วถูกไหม
ให้
ใช่ถูกครับ
อืม
ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
แน่
ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ